สวัสดีชาว Deduck ผู้รักการดูหนังทุกท่านนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับการ reaction ตัวอย่างหนังอีกแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่อง The Flash นะครับผมก็เป็นตัวอย่าง trailer ที่สองนะ หลังจากที่ตัวอย่างแรกปล่อยออกมาก็โอ้โหมีความน่าสนใจมากมีทั้งแบทแมนซูเปอร์เกิร์ลนะมี The Flash ที่ย้อนเวลานะครับ แล้วก็ยังมีนายพลซอสเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่สองนี้ด้วยกันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยจะมาเฉลยอะไรบ้างนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไป <laughs> ตัวอย่างใหม่
I lost my parents. That pain
นิ้วของใครวะ
made me who I am.
น่าจะแบทแมนนะ อ่ะ ใช่ เลย
I spent a lifetime trying to right the wrongs of the past.
แต่เสียงไม่ใช่
As if fighting crime would bring my parents back.
เช็ดเค
You actually did it.
อืม
I can't imagine what you've been through.
I love you, monkey.
You lost both parents in one day.
Barry! Call nine one one now!
I went back in time to save my parents. But instead, I completely broke the universe.
If you went back and changed the past,
this world must die.
You changed the future.
Do you know what this symbol stands for?
It means hope, right?
I will help you fight Zod.
You want to get nuts?
โอ้โห
Let's get nuts.
I have to undo what I did.
These scars we have make us who we are. I'm not meant to go back and fix them. Don't let your tragedy define you.
What did you do?
อืมโหกันกระสุนด้วย
No matter what we do, we're not going to be able to fix this. No! Nobody dies!
You're strapped to your parachutes.
Hey, where's yours?
Oh!
อืม โอ้ โห โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผม สำหรับตัวอย่างที่สองนะ ของ The Flash ก็ อื้อหือ เข้มข้นมาก เดี๋ยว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 เรียบเรียงก่อน จะเริ่มจากตรงไหนดี อืม อ่ะ เริ่มจากไทม์ไลน์ก่อนแล้วกันนะครับ คือจะเห็นได้ว่าแบร์รี่ อเลนเนี่ย น่าจะย้อนเวลากลับไปครับ เพื่อที่จะช่วยพ่อแม่ของเขาครับ ในการที่จะทำให้พ่อแม่ของเขารอดจากเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมนะ พ่อแม่ที่เสียชีวิตเนี่ย คิดว่าครั้งนี้เนี่ย เขาจะพยายามย้อนอดีตครับ แต่พอย้อนกลับมาแล้วปุ๊บ มันเกิดปัญหาที่ว่ามันทำให้อนาคตเปลี่ยนครับ แล้วนายพลซอสเนี่ยก็มาบุก แล้วคิดว่าพอมันเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อ ซูเปอร์แมน อาจจะไม่ได้อยู่ในอนาคตอันนี้ กลายเป็นว่ามีแค่ซูเปอร์เกิร์ลเกิดขึ้น อ่ะ ผม ผมอนุมานไปก่อนนะ แล้วทีนี้ก็ต้องให้ครับ แบทแมน คือแบทแมนที่รับบทเนี่ยจะไม่ใช่เบน เอฟเฟกละ จะเป็นอีกคนนึงนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผม อ่ะ นึกออกพอดี <laughs> ไมเคิลคีตัน นะครับ ซึ่งเป็นแบทแมนยุคแรกๆ ยุคเก่าอ่ะ เออ ซึ่งตอนนี้หยิบมาเล่น ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะวางบทของไมเคิลคีตันเอาไว้ในอดีต คือเป็นแบทแมนที่อยู่ในไทม์ไลน์ในอดีต หรือจะเป็นปัจจุบัน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์อะไรเงี้ย คือไม่แน่ใจว่าจะวางไว้ตรงไหนนะครับ ก็เป็นไมเคิลคีตันมารับบทแบทแมน ซึ่งโอ้โหโคตรเท่ เดี๋ยวไปต่อนะ แต่ว่าไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ย เออ มันจะต้องมีการต่อสู้กับนายพลซอสแน่ๆนะครับ เพื่อหยุดการที่จะทำให้นายพลซอสเนี่ย มาทำลายโลกนะครับ ซึ่งรวมไปถึง เอ่อ การที่ The Flash เองจะต้องแก้ไขสถานการณ์ที่เขาเองนะครับ เป็นคนทำแล้วก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยฝีมือเขาเนี่ยมันพังลงนะครับ แต่ว่าเราต้องมารอลุ้นกันว่าแล้ว แบร์รี่ อเลน นะครับ หรือว่า The Flash จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยวิธีการอะไรนะครับ เพราะว่าการที่อนาคตมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย จะย้อนกลับไปในอดีต แล้วจะแก้ไขให้พ่อแม่ไม่ตายอย่างนั้นหรอ หรือถ้าเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆ แสดงว่าเขาก็ต้องยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพ่อแม่เขาจะต้องตาย แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถทำได้แบบง่ายดายนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงเอ่อสิ่งที่สิ่งที่เห็นนะครับ รายละเอียดต่างๆในในเรื่องเนี่ย อันนี้คือน่าจะเป็นปราสาท เอ่อเวนนะฮะ คิดว่านะ เพราะว่าด้วยด้วยความ โอ อา ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับ กับ mood tone เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นปราสาทของบรูซเวน นะครับ เห็นในในช็อตถัดมาเนี่ยก็จะเป็นรูปคิดว่าคิดว่านะ คิดว่านะที่นิ้วที่บังอยู่เนี่ย น่าจะเป็นบรูซเวนตอนเด็ก แล้วก็นี่คือพ่อแม่นะครับ อืม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูแบทแมนฉบับของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ ก็จะคุ้นคุ้น feeling นี้นะผมคุ้นคุ้น feeling นี้ รวมไปถึงตอนที่เห็นห้องทำงานของเบนเอฟเฟกที่เป็นแบทแมนคนล่าสุดนะครับ ก็ก็คุ้นๆหน้าตาอย่างนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดว่าการนำเอา pattern การทำงานห้องทำงานของแบทแมนเนี่ย เข้ามาใส่ mood and tone แบบนี้เนี่ยเออมันทำให้เห็นได้ชัดนะ ว่าน่าจะเป็นห้องปฏิบัติการของแบทแมนอือฮึโอเค ก็ชัดเจนฮะ เป็นถ้ำค้างคาวเนี่ย โอ้แล้วโคตรเท่เลย มียานจานบินเนี่ย โอ้ซึ่งไอไอช็อตนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ท้ายเรื่องนะทุกคน มันน่าจะไม่ได้อยู่แบบเปิดเรื่องอย่างนี้หรอก เออ มันต้องเป็นช็อตท้ายเรื่องแล้วแหละ เออ ได้เปิดเห็นว่ามีเครื่องบินเจ็ตอะไรเงี้ย แล้วก็นี่ฉากโชว์ชุด โอ้โห โคตรชอบอันตรงกลางเดี๋ยว คือในในบรรดาดีไซน์ชุดของแบทแมนอะส่วนตัวนะผมชอบอของที่เป็นคริสโตเฟอร์โนแลนแหละ เออ ไอ้นั้นมันก็มันก็เท่อะแต่ถ้าเกิดเรื่องของ character design แล้วก็ความ original อ่ะ เออ ผมรู้สึกว่าชุดที่เป็นแบทแมนของไมเคิลคีตันเนี่ย มันเท่จริงๆนะ เรื่องความเท่ผมยกให้ แต่ถ้าความขรึมความดูน่ากลัว ผมยกให้ของเอ่อฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนที่คริสเตียนเบลเล่นมากกว่า ส่วนของเบนเอฟเฟกอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันออกเป็นแบบ robot ไปนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่แต่ถ้าเกิดมาดูของไมเคิลคีตันโอ้แม่งเจ๋งว่ะ โคตรเท่เลย แล้วก็ถ้าเราเจาะไปถึงด้านหลังเนี่ย ชุดต่างๆ เนี่ย เฮ้ย มันมีดีไซน์ที่แตกต่างกันด้วยนะ คือใครใครมีข้อมูลตรงนี้ก็มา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 เล่า <laughs> มาบอกบอกกันหน่อย เออ ว่ามันดีไซน์พวกนี้เนี่ย มันมีเหมาะเหมาะกับการบุกลุยสถานการณ์แบบไหนบ้างนะฮะ แต่ว่าชุดตรงกลางเนี่ย โอ้โห โคตรเท่ เท่กว่าตอนในอดีตด้วย ในอดีตเนี่ยจะไม่มีผ้าคลุม รู้สึกว่าผ้าคลุมมันจะไม่ได้เห็นชัดแบบนี้นะครับผม อืม เจ๋งเจ๋งสวยเนี่ย แล้วก็นี่ไมเคิลคีตันด้วยปึ๊บมาฮะ ดี ซี ครับผม ในการบริหารของเจมส์กันนะครับ ก็ได้เห็นช่วงเวลาในอดีตของแบร์รี่อเลนนะฮะ แล้วก็มาเห็นฉากที่พ่อนะครับ แล้วก็แม่ที่กำลังจะตายนะครับผม นี่แล้วก็มาย้อน คิดว่าจะเป็นช็อตย้อนเวลาแหละ เออวิ่งกลับมาตรงนี้เนี่ย เป็นไปได้นะอาจหรืออาจจะไม่ใช่อนาคตเลย ไม่ได้ย้อนกลับมาอนาคตด้วย คืออยู่ในอดีตนั่นแหละ เออวิ่งกลับมาในอดีตแล้วก็เจอเหตุการณ์ตรงนี้เลยนะครับ อืม อืม ช็อตนี้ก็ก็เท่อยู่นะ แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามี The Flash สองคนแน่ๆนะครับผม คนหนึงก็ทางซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นแบร์รี่อเลนแหละ ส่วนอีกคนนึงก็แบร์รี่อเลน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพลังที่ได้เนี่ยเป็นสายฟ้าแบบสีออกฟ้าฟ้าแบบนี้จะเป็นพลังในลักษณะไหนนะครับ แต่ว่า Super Speed Force เนี่ยถ้าเกิดวิ่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นสีส้มอย่างนี้เนี่ยคือคือ The Flash ที่มี Super Speed Force แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วย ส่วนไอ้เจ้าสีฟ้าๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พลัง Super Speed มาหรือเปล่า คือไม่แน่ใจ เออ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ก็เลยเป็นเหมือนอาจจะเป็น The Flash ที่ยังไม่ได้พลัง Speed Force มานะฮะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อืม นี่ได้เห็นเครื่องบินเจ็ตของ เอ่อ แบทแมน แล้วก็ภาพในอดีต คือตอนที่เราดู เอ่อ แบทแมน versus Superman นะครับ ใน Justice League ตรงนั้นเนี่ย เราก็เห็นนะว่าพลังของ The Flash ยังเป็นพลังที่เป็นสีฟ้าอยู่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่มี เอ่อ Super Speed หรือ Speed Force ที่มันสามารถย้อนเวลาได้ ก็เลยคิดว่า คิดว่านะ ถ้าใช่เนี่ย ก็คือตัวพลัง The Flash ถ้าเป็นสีส้มแล้วเนี่ย ก็คือเขาจะมีพลังเยอะกว่าในเรื่องของการวิ่ง เอ่อ ย้อนเวลาได้ หรือย้อนช่วงเวลา ย้อนอดีตอะไรได้อย่างเงี้ย เออ อ่า ส่วนตรงนี้ที่อุ้มขึ้นมาเนี่ย ขอดูอีกทีนึง คิดว่าใช่ไหมทุกคน คิดว่าเป็น เอ่อ คลาร์กเคนต์ ซูเปอร์แมน หรือนายพลซอส ถ้าผมมองจากมุมนี้เนี่ย ผมว่าเฮนรี่คาวิล ไม่รู้สิ เฮ้ย ใช่ไหมวะ เฮ้ย ผมว่าเฮนรี่คาวิลนะ ผมดูจากมุมเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเฮนรี่คาวิลว่ะ อาจจะเฮนรี่คาวิลนะ หรือไม่ใช่เลย หรือผมเข้าใจผิด อาจจะเป็นบิลลี่อเลนก็ได้นะครับ เออ แล้วก็ไอ้นี้นิดนึงดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้ามีอีกรู้สึก รู้สึกว่ามีอีกนะ นี่ก็โดนช็อตนะฮะ อืม เครื่องบินชน ยานบิน อื้อหือ ตุ้ม นี่ ชุดกันกระสุนโคตรเท่ นี่นี่ช็อตนี้ช็อตนี้ โอ้โห โคตรนึกถึง The Dark Knight อ่ะ ตอนที่คริสเตียนเบลขับรถออกมาแล้วก็มีฉากระเบิดรถแล้วก็กลิ้งหนีเลย คือ reference ถึงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่แบบช็อตมันซีนเนี้ยเหมือนมาก ทำให้ผมนึกถึงเลยอ่ะ เออ ทุกคน เออ แล้วก็ช็อตนี้ เนี่ยครับ ประกายไฟที่ออกมาเนี่ยเป็นสีส้มไปแล้ว แปลว่าคนนี้คือ The Flash อีกคนนึง หรือเขาตั้งใจแยกให้เห็นอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้แยกว่าคนที่วิ่งด้วยสีนี้คือใคร อีกสีนึงคือใครก็ได้ อาจจะไม่ได้มีความหมายในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ แบทแมนบินได้เนี่ย โคตรชอบ เนี่ยครับ มีการทะเลาะกันนิดหน่อยนะ แล้วก็ เออ ให้เราได้เห็นถึง ปัญหาแหละ มันต้องมีปัญหากัน เดี๋ยวมันต้องมีปัญหากันอีกว่า เออ The Flash มันความคิดไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาจบตรงนี้ อ่า The Flash ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับตัวอย่าง The Flash นะครับผมจาก ดี ซี เอาจะดูนิวจะสตูดิโอซะแล้ว ดี ซี Universe นะครับผมก็ เอ่อ คิดว่าพอได้มาอยู่ใน บทบาทของเจมส์กันเนี่ย ลู่ทางนะ ผมคิดว่าลู่ทางในการเล่าหรือว่าการที่จะขยายจักรวาลเนี่ย เออ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแหละ โดยเฉพาะ The Flash ถึงแม้ว่า The Flash จะ เอ่อ มีการถ่ายทำแล้วก็ถูกทำมาก่อนช่วงที่เจมส์กันจะเข้ามานะครับ ก็คิดว่ายังไงวิสัยทัศน์ในการที่จะเล่าเรื่องถัดจากนี้เนี่ย ก็ ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่า The Flash จะ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ในจักรวาลหรือเป็นการรีเซ็ตหรือเปล่า จะไปสู่ Flashpoint ไหม อะไรอย่างนี้ ก็ต้องมารอดูกันนะครับ กับเรื่อง The Flash แล้วก็ฉากสุดท้ายนี่ผม ผมอยากจะลุกขึ้นตบมือจริงๆเลย โอ้ยโหดเกินนี่โชว์ โชว์คิวของแบทแมนเนี่ย นะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้จริงๆนะครับ ถ้ามีตัวอย่างใหม่อีกนะครับ คิดว่าจะพยายาม พยายามถ้าไม่มีความน่าสนใจก็เดี๋ยวจะมา reaction หรือมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับ ที่ดูมาจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครมีคำถาม มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้ แล้วก็อยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หนังเรื่องไหน ก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ชอบคลิปนี้กดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ หนังไม่มีทางสมบูรณ์ หากปราศจากคนดู แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ